กินแกงเห็ดปวกจิกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกจิก เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดแดง แต่ส่วนมากนี่เห็ดปวกจิกหลายครับพี่น้อง แม่วันศิลป์ไปเก็บ โอ้ย มื้อเช้านี่หมานครับพี่น้อง แล้วแต่เห็ดปวกจิก เป่าหน่อยครับ นุ่งกระเจาะ เด้อครับแฟนครับ สู่หม่องสู่บ่อนครับ มื้อนี้แกงเห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิกครับพี่น้อง พร้อมเห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องเด้อ พูดอะ อุ้ย เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง เห็ดปวกจิก กระดอกไง ไข่โอโหลเลยอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับแฟนครับ สู่หม่องสู่บ่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บให้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง แกงเห็ดปวกจิกครับ น้ำเหนียวตุ้ยๆครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับ มิตรหมอแฟน แฟนผู้ติดตาม FC สู่หม่องสู่บ่อนครับ เอามื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องครับ ยายเอื้อยยายอาย สู่ผู้สู่คนครับ พามากินแกงเห็ดปวกจิกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกจิก เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดแดง แต่ส่วนมากนี่เห็ดปวกจิกหลายครับพี่น้อง แม่วันศิลป์ไปเก็บ โอ้ย มื้อเช้านี่หมานครับพี่น้อง แล้วแต่เห็ดปวกจิก พร้อมเห็ดระโงกครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาว ดอกง่ายๆครับพี่น้อง อู้ สวยนะ มื่นตุลุยแต่หลายอยู่พี่น้อง เอามื้อนี้ครับพี่น้อง อู้ อายพี่น้อง อันแกงใหม่ๆ อายโทษๆใส่หน้าบ่าวปุ้ยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องครับ กินในบ้านเด้อมื้อนี้ครับ ฝนตกรินครับ แซมแสแซมแสก็เว้นนี่ฝนตกแฮงครับพี่น้อง นั่งหม่องใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย จืน <laughs> คือเพิ่นว่าล่ะฝนตกพี่น้อง มันจืน พร้อมผักกับผักกาดครับพี่น้อง สวนครัวมีผักกาด เอาผักกาดนี่นะครับพี่น้อง พร้อมแจ่วเด้อนี่ แจ่ว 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 พี่น้อง แจ่ว มาครับ กินแกงเห็ดปวกจิกนำกันครับมื้อนี้ ตอนสีแลงๆครับ โอ้ย มื่นรวยๆ น้ำเหนียวตุ้ยๆพี่น้อง พ่นๆๆๆ แม่ม อย่าไปติดวาวก็ได้ เพิ่นว่าน้ำมันเหนียว <laughs> แกงใส่บักบวบครับ ลูกโดดพร้อม เป่าพี่น้อง เป่าให้มันอาย เห็ดปวกจิกครับ แกงผักอีตู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง หอมห่วยๆ ไข่โตๆใส่หน้า เป่าหน่อยครับ อันนี้ตกก็บ่เซาเทื่อเด้พี่น้อง ฝนก็เลย พายุเฮมเฮมมันมื้อมันคืน ยามที่บ่ตกก็บ่ตก ไข่เห็ดระโงกครับ น้ำแตกปุ๊เลยพี่น้อง ผักกาดครับ โอ้มอนข้อพี่น้องเลย มาอีกแล้วฝนน่ะ ย่ำเขาตายหมด จังมาก แก้วครับแก้ว เห็นทำฟ้านครับ ปลาเห็ดปวกครับโอ้ยอายตัวเลย กินในบ้านนะพี่น้องฝนตกครับ เอาจะกินได้พี่น้องเราง่ายอยู่บ่าวพะโล เป่าหน่อยครับ นุ่งกับเจาะ เดียดดอกครับ ส่วนแห้งเป็นแห้งเป็นแห้ง นะคือแป้งมากครับ สดน้ำม้วนขนาด โอ้ ต่อวันมาสดน้ำห้อน สดน้ำห้อนผมดำมานะ ว่าจะน้ำห้อนแล้วพี่น้องเอ้ย 50 60ชั่วโมงหัวขาวจนฟันเนาะ ลูกโดดครับ ไข่เห็ดระโงกกำลังโผล่ ไปพอก่อนได้บ่ได้โผล่สั่น ช่วงนี้อุตส่าห์เบิ่งอุตส่าห์ชมไปกันเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดกำลังระบาดแห้งครับพี่น้อง ทีมงานเฮามันน้ำเห็ดครับ สุปีบ่ออกหลายปานนี้เจ้าเที่ย ปีนี้ ออกหมดครับ เห็ดปวกครับ เป่าหน่อย โอ้ เข้าตาครับ เห็ดบ้านเฮานี่แกงแซ่บครับหวาน อร่อย เฮ็ดจังเฮ็ดจัง คือน้ำร้อน ขายเห็ดปวกนะ หล่อนซ่อนศาสตร์นะพี่น้องเนาะ มันกระจอกก็เนี่ย ฝนตกพี่น้องเอาผักกาดห่อเลยละ ยุ่งพี่น้อง ตัวใหญ่เลยว่าจะหามคนไป กินไปน้ำฟังเสียงฝนไปน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย แฟนครับสู่หมองสู่บอนครับ มื้อนี้ผมมีเสียงอื่นครับพี่น้อง ฟังเสียงฝนไปฟังภาคซะก่อน พี่น้องนอกบ่ โอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ย ถ้าใครเห็นละโงกแลนอ้อมถาดอยู่พี่น้องน้ำมื่นหักเลย อันนี้แกงร่วมแล้วพี่น้อง ที่หน้าหวานหวานครับ มา โอ้เด็กเสิร์ฟแม่น้องใหม่ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย
หน่อใหม่จะสุกก็สุกเลย
ห่วยคือวางสั่น หาห้อยนี่ละอายทั่วๆเลยพี่น้อง โอ้ยมันก็หอนเนาะ
เปาเนี่ยล่ะ ก็หอนแม่เขาก็ออกจากกันนั่นเลย
หวาน หอน โอ้หอน โอ้ยพี่น้องเลย มาเด้อครับเดี๋ยวอยู่กินแกงเห็ดปวกนำกันครับ แฟนคลับสุหมองสุบอนนะครับทุกคนล่ะพี่น้องเลย กินน้ำฟังให้ผลน้ำครับ โอ้ยมันก็ฮ้อนนะพี่น้องเนาะ ตายจะตัวเด้อ หายหนาวคน อ้วนเบิ่มเบิ่มนั่นเนาะ การเปิดคอนเสิร์ตเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดกันเลย โอ้ยฝนก็แห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้อง ตาย ว้ายดีตอนเขาตายซะเนาะพี่น้องไอ้ฝนเนี่ย เขาตายหมดน้ำมันก็มาพี่น้อง เห็ดปวกหวานครับ โอ้ยพี่น้องไอ้เจ้าฮ้อน ไม่เผ็ด โอ้ อิ่มครับพี่น้อง แซ่บหวาน เห็ดปวกก็หวานอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมาใส่ไข่เห็ดระโงกใส่เห็ดระโงกเข้าไปอีก เห็ดน้ำฟ้านก็มีเด้อพี่น้องหมูเหลืองๆครับ เติมเข้ามาแน่มันขึ้น อายโดดๆอยู่พี่น้อง <laughs> หวานหวาน หวานดีครับ หวาน โอ้ยพี่น้องเอ้ยลองยุ่งน้อง แซ่บครับ จะได้ก็ขอขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้อง ตอนสิ่งแรกครับพาพี่พาน้องครับนี่เอ๋ยนี่ไอ้สู้ผู้ทุกคนครับ มากินแกงเห็ดปวกจิกครับ แกงเห็ดปวกจิกเห็ดระโงกครับพี่น้องเห็ดหำฟ้านครับพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดดินครับพี่น้องแต่ว่า เห็ดปวกหลายกว่าครับก็ ไม่ได้นำเนื้อตุยๆถึงเห็ดระโงกครับพี่อุ้ยพี่น้องเอ้ยหวานตุยๆครับพี่น้องน้ำเนื้อตุยๆพวกโพดไปติดวาวไว้เลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับระลำรวยๆสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักเก้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ไหนอีก พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด 100% เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละ70 บาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อย123มีแอดน้ำหน้านำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ